นี่กินยังสมหญิง
สวัสดีตอนเช้าเพื่อสวัสดีด่านเช้าสวัสดีตื่นในเช้าแล้วก็
นานี่หูเลยว่าหอกระตื่นมานี่อ้าวเป็นยังคือมือสั่น
วันนี้
หิวข้าว
หิวข้าว ตื่นแต่เช้าแล้วก็ยาทาก็ทำข้าวให้กินลาบหมูเด้อ ก็หม่
มารอบใดก็ได้กินหม่ำเนื้อ
ำเนื้อแล้วก็ตับ
แซ่บหลาย
ไก่ เอาไปนี้ก็ได้
หม่ำเนื้อสมๆ
นะ
บ่มีพริกแกมจะได้ สมหญิงมากินลาบไก่ลาบหมูกินได้หมด มื้อนี้ฮ้อนได้มื้อนี้อากาศเอาหม่ำเจ้านี้ก็อร่อย
อร่อยมาก
วันนี้กินข้าวในบ้านก่อนยังไม่ได้ไปบ้านสวนเพราะบ้านสวนยังไม่ 100% เลยยังไม่นอน
ยังไม่มีไฟ
ก็เลยต้องอยู่บ้านนี้ก่อนรอบหน้ามาเนาะ
รอให้มีไฟก่อนรอให้มีไฟก่อนเด้อ
อ้าวทุกวันนี้ไม่มีไฟเหรอ
ไม่มีไฟเดี๋ยวพ่อเรากำลังเดินสายไฟรอให้มีไฟก่อนทุกคนโอ้โหฉันก็นอนที่นู่นแล้วก็ถ่ายคลิปในเช้าเลย
เธอนี่นะ ให้พ่อหลอดทำให้ทุกอย่างนะสมหญิง
มัม
อู้ยมัม คนนะโอ้ย แซ่บว่าสมหญิงหม่ำอยู่ที่อิหร่านไม่มีนะของกินแบบนี้อยู่ที่อิหร่านไม่มีนะหม่ำนี่จริงๆเธอน่าจะสอนคนอิหร่านทำนะเพราะว่ามันใช้เนื้อทำ
ไม่ ที่อิหร่านไม่มีหม่ำที่อิหร่านไม่มีหม่ำ
แล้วมีอะไร
มีพี่แท่ง
มีพี่เท่ง <laughs> คนละหม่ำ เพราะว่าคนอิหร่านกินเนื้อใช่ไหมเนี่ยถ้าเอาเนื้อแพะเนี่ยเอาเนื้อแพะมาทำ
ใช่ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าปัญหาที่ว่าคนอิหร่านอ่ะส่วนมากไม่เคยได้กินอาหารที่มีรสชาติเยอะมากอ่ะส่วนมากอาหารอิหร่านก็จืดๆนิดนึงแล้วก็ใส่อะไรเพิ่มเข้าไป
หม่ำรสชาติเป็นยังไงอธิบายเลย
กลิ่นเหมือนเบอร์เกอร์เพราะเป็นเนื้อเหมือนกัน
เพื่อนๆที่ดูอยู่น่าจะมีคนที่ยังไม่เคยกินหม่ำแต่ว่าส่วนมากเพื่อนๆ FC เพื่อนรักเธอที่เป็นทางคนอีสานก็น่าจะทุกคนเคยกินแต่มีคนที่ไม่เคยกินก็น่าจะมีแล้วรสชาติเป็นยังไงคะหม่ำ
รสชาติเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
มันๆใช่
มันๆอ้าวมันด้วยเหรอ <laughs> รสชาติแล้วรสชาติมีอะไรอีกคะ
รสชาติสิ่งที่ฉันรู้สึกนะ มันรสชาติมันนัวมาก
นัวมาก
ใช่
<laughs> นัวจากอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้นัวจากอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้พูดดีกว่า
<laughs> อาหารอร่อยนี่นะถ้านัวนี่คืออร่อยเลยใช่ไหม
ใช่ ลาบด้วยเนี่ยนะบาเครื่องเทศเยอะเหลือเกิน
ถ้วยซ้ำนี่สมหญิงก็กินพอแล้วกินอิ่มแล้วสมหญิงกินง่ายๆเป็นคนกินง่ายๆบ่มีอิหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับหม่ำนี่ซ้ำกินซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วแต่ว่าขาดลูกโดดไปหน่อย
ถ้ามีพริกกระเทียมอร่อยมากเลยเนาะกระเทียมสดๆเล็กๆอ่ะ เคี้ยวเข้าไปเบิด
อุ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวเพิ่งจิ้มดูอุ้ยพุ่นน่ะเจ้านี่แซ่บ พุ่นน่ะเยได้รสชาติมานี่กินแต่ข้าวเหนียวบ่กินเลยข้าวเจ้า
ได้รสชาติ
รสชาติอะไรอีก
ได้ความนัว
ได้ความนัว
ได้อารมณ์
ได้อารมณ์
ได้ความอิ่ม
ได้ความอิ่ม
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแค่นี้เลยแต่ที่สำคัญคือความเปรี้ยว
รู้ไหมความเปรี้ยวมาจากไหนเขาหมักไว้ไง
อ๋อหมักไว้เหรอ
ใช่ใช่เวลามันหมัก
แสดงว่ามันบูดแล้ว
มันบูดแล้วใช่ <laughs> ตอนนี้กำลังกินของบูดอยู่นะคะ
ใช่
สมหญิงก็มากินอาหารอีสานเนาะ
อืม
เหลืออย่างหนึ่งที่ยังไม่กินแต่ว่าฉันก็ไม่กล้าทำให้เธอกินเพราะว่าตัวฉันเองก็ยังไม่เคยกินคือต้มอึ่ง <laughs> ฉันก็ไม่กล้ากิน
ใช่เพราะว่าเห็นว่าหลายคนก็กินแล้วไง
ใช่บางคนที่ยังไม่เคยกินก็กินแต่ว่า
ใช่ก็อยากกินเหมือนกัน
ฉันก็ยังไม่รีบร้อนที่จะทำคลิปกินต้มอึ่งเพราะว่าฉันก็ยังรู้สึกไม่กล้ากินแม่ตอนนี้มีต้มอึ่งบ่ เอาบ่มีอึ่งหรอบ่เอาหน้าฝนหน้าสิมีอึ่งบ่แม่นบ่ เมิดล่ะ ฝนตกไหมจังได ยายทาบอกว่ามันเกินเวลาอึ่งแล้วต้องเดือน6เดือน7
ปีหน้าเนี่ย
อ่ะปีหน้าแต่ว่าบางที่เขาก็มีอึ่งขายอยู่นะเห็นคนทำกินน่ะแต่ว่าเป็นอึ่งเลี้ยงไม่ใช่
ธรรมชาติมันออกครั้งเดียว เดือน 7เดือน 6เดือน
ทำคลิปทุกครั้งเธอก็กินคนเดียวเดี๋ยวก็ต้องแบ่งฉันกินบ้างสิ <laughs> อย่าหวงเมียกินบ่แม่นแนวมีอะไรก็ต้องแบ่งเมียกินสิ <laughs> กินข้าวเสร็จนี่จะต้องไปขอไฟฟ้า
ใช่รีบกิน
รีบกินอ่ะรีบกินอ่ะกินข้าวกันเด้อ
กินข้าวกันเด้อ
อืมอืมอืม